สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามันเป็นไง น้ำซั่วน้ำซั่วข้าวปุ้น น้ำควันออกหายๆต้มหัวตะเลียวจ้าพี่น้องจ้า ไปกินนำกันเนาะค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องจ้าเบิ่งเก้าอี้ข่อย <laughs> มาจ้า ข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำซั่วน้ำซาวนำกัน ไป เอ้ยฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็ได้ ร้อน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  บ่กินหลายดอกมันฮ้อน เออ ฮ้อน ใส่พริกผงก่อนบ่ใส่หลาย มันเผ็ด มามาผักได้ผักขากับผัก กะหล่ำ น้ำมันฮ้อน ขออนุญาตเอาลงมาตักก่อน ไปเฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำซั่วน้ำซั่ว น้ำซาวน้ำซั่วล่ะ เว้าเรื่องหน้าฮ้อน ผู้เฒ่าตายหลายหลาย เว้าเรื่องหน้าฮ้อนก็ได้ ขออนุญาตเอาเสียนี่ละเช็ดเหงื่อเจ้าของดอก อัน ผู้เฒ่าบ้านน้ำบ้านเฮาแหม มันฮ้อน มัน เพิ่นป่วยนำล่ะ มีโรคประจำตัวนำเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้า ขออนุญาตไปเอาน้ำปลาจากข้าวนี่ น้องเนเน่กินน้ำแม่บ่ เพราะว่าพี่ใส่แต่น้ำปลาร้าขวดไหม เบิ่งมันจะบ่นัวเท่าใด มาค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกันจ้ะ โอ้ยฮ้อนเอาผักขายอดผักขานี่แต่ยอดงามๆ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินอยู่ ในครัว อยู่หม่องใดก็บ่ได้มันฮ้อน ผักขาก็เหม็นให้ จ้า หืม กระชาย ผู้ใดมักกินกระชายเนี่ย ใส่หลายๆ ค่อยๆหูด ก้างมันหลายก้างอหย่างนะน้ำอยู่น้ำกลางมัน ลูกชิ้น ผักก็บ่มีผักอีหยังเลยพี่น้องเอ้ย เว้าซะ ตลาดผักแพงแพง จากกิโลละ40-50 บาทขึ้นเป็น200 200 100กว่า บ่เข้าใจ มันปลูกยากบ่หรือจั่งใด จนแม่ค้าว่า จนอันผู้เพิ่น ร้านค้าแม่เพิ่นรับมาขายแม่เพิ่นว่า จากต้นหอมผักชีเฮ็ดกำละ5 บาทได้เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้กำละ10กำละ10ก็ได้อ้อเนาะเดียว บักนาวหน่วยละ5 บาท เดี๋ยวมื้อใดข้อยไปตลาด เสข้อยสิถ่ายบรรยากาศตลาดเสให้พี่น้องเบิ่ง ยามมื้อแลงส่วนมากข้อยไปยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเดี๋ยวนี้ข้อยบ่ค่อยได้ไป กะหล่ำหวานหวาน ผู้ใดซื้อกะหล่ำมานะพี่น้อง เลือกซื้อหัวมันหนักๆ อย่าไปซื้อหัวมันโบโวเด้ หัวมันโวโวน่ะมันกวาง แต่ว่ากะหล่ำเมืองนอกเขาเจ้าบ่มีหน่วยโวเด้เนาะพี่น้อง บ่มีหน่วยตบแล้วโบะโบะโบะแหม มีแต่ตบแล้วแน่นๆ แต่ของบ้านเฮานี่โอ้ย เจ้าเลือกบ่ถูก เจ้ากะได้หน่วยบ่ดี ตอนนั้นเริ่มไปเฮ็ดงานมื้อนี้มื้อแรก ไปทำงาน กส ของเราล่ะ กส ก่อสร้าง บ่ว่าสิอาชีพใดก็ดีเบิด ขอแค่มีเงินมาเลี้ยงครอบครัว มีเงินมาจุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ไปเบิ่งลูกข่อยก่อน ลูกข่อยคือเงียบๆ อะไร นั่นแล้ว แบตเบิดแล้ว เทน้ำใส่อีกสิ ไปพี่น้องจ๋า ขอโทษหลายๆ เน่ๆ เฮ็ดอันโทรศัพท์เฮ็ดอันแบตเบิด เดี๋ยวเพไปชาร์จก่อน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า อาจสิคุกคักแน่เด้อ ถ่ายคลิปคนเดียวจ้า สวัสดีค่ะ